สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้จุ๊บสาวสุรินทร์กันเอง พาพี่น้องขี่รถ ไปจ่ายค่าน้ำประปาเด้อจ้า อันสิใช้น้ำประปาเลยสิไปจ่ายให้เขาเอามิเตอร์มานำนะจ้ะเนาะ เพราะว่าจุ๊บบ่ได้ใช้เป็นเกือบปีแล้วเนาะ บัดนี้น้ำบาดาลมันเสียมันพังเนาะจ้ะเนาะ อันปั๊มมันกะพัง แล้วก็ท่อบาดาลมันกะพังเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิไปชำระค่าน้ำประปา แล้วก็ไปเอามิเตอร์คืนมานะคะเนาะ ก็เป็นจำนวนเงินก็หลายบาทแพงอยู่เด้อจ้ะ โอเคจ้า เดี๋ยวก็ติดตามจุ๊บไปนะจ๊ะเนาะ ก่อนที่จะไปด้วยกันนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของจุ๊บสาวสุรินทร์กันเองนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปทำธุระหลายอย่างนะคะเพื่อน ก็ไปจ่ายค่าน้ำ แล้วก็ไป pharmacy อันร้านขายยาเนาะจ้า แล้วก็เข้าบิ๊กซีนะคะ ซื้อของซื้อนู่นนั่นนี่ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะจ้า ที่มันขาดในบ้านเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่อันระหว่างสี่แยกไทยวัสดุกับอันดูโฮมนะคะเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวไฟเขียวแล้วเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็ติดอยู่สี่แยกบิ๊กซี ไม่ใช่สี่แยก แยกบิ๊กซีจ้ะ ก็ติดไฟแดงอยู่เนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ขี่รถเล่นไปนำนะคะ คุยกันไปนำนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้กับบรรยากาศนะคะ ก็ไม่แดดนะคะ แดดอยู่แต่ว่าแดดบ่หลายจ้ะเพื่อนๆ แดดหน่อยๆ นะจ๊ะ ก็ติดไฟแดงอีกแล้วเนาะจ้ะ ไฟแดงหลายที่เลย ธรรมดาเนาะจ้ะ ในเมืองมันก็ต้องมีไฟแดงเยอะแยะ บรรยากาศดีดีจ้ะ คือฝนสิตกมาตอนบ่ายๆ นี่ล่ะ เบิ่งทรงล่ะ เมื่อวานนี่ก็ตกจ้ะ ตกแต่ว่าตกบ่หลายเนาะ ตกก็หน่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะคะ ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ ใกล้จะถึงไอ้ประปาแล้วเนาะจ้ะ ประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ มื้อนี้ก็แปลกใจเจ้าของใส่เสื้อสีฟ้า <laughs> ฟ้าหือน้ำเงินดอก ปกติบ่ค่อยมีเสื้อสีนี่จ้ะ มีแต่สีอื่น มีแต่สีขาว สีดำ สีเทาไปจั่งซั้น สีเขียวไปจั่งซั้น ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ จอดรถหม่องใดล่ะพี่น้อง ก็มาฮ้อนแดดแท้ เอ้ย จอดตั้งใดล่ะ จอดข้างหน้านี่ติ หม่องนี้แล้วมั้ง โอ้ย ไปจอดหม่องหั้นละ จอดตรงนี้ดีกว่า โอเคจ้า ฮอดแล้ว ถึงแยกบิ๊กซีแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แยกบิ๊กซีเนาะตรงนี้เนาะ แล้วเราก็จะเข้าบิ๊กซีกันนะคะ โอเค ถึงทางเข้าบิ๊กซีแล้วจ้า เราไปดูว่ามีอะไรลดราคาบ้าง จอดรถตรงไหนดีเรา ทำไมวันนี้ รถไม่ค่อยเยอะ เอ้ยเนาะ โอเคจ้าฮอดแล้วจ้าบิ๊กซีเนาะจ้า เดี๋ยวเราก็ไปเดินเที่ยวกันนะคะ ไปซื้อของเลือกของเนาะค่ะ บัดนี้ก็ไปเลือกของซื้อของกันนะค่ะไปนำจุ๊บนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้บิ๊กซีก็เพิ่นก็เปิดเรียบร้อยแล้วเนาะ ไป ไปเถาะ เว้าหลาย <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆสิเซ็งเนาะค่ะเนาะ